จะขี่จักรยานหรือขี่สเก็ตมาเนี่ย ขี่สเก็ต นี่ต่อยหน่อยต่อยหน่อยอันนี้ดีกว่า
สองสามสี่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเราจะมา
สวัสดีครับท่านผู้ชม ทำอะไรอ่ะ
ทำทำทำคลิป
ทำอะไร อะไร
ใช้ของสีชมพูหนึ่งวัน
<laughs> ใช่กองที่พูดออกมาไหนมีอะไรชมพูบ้างเอาทั้งตัวเอามีอะไรชมพูบ้างหมวก แล้วก็อะไร แล้วก็เสื้อแล้วก็รถแล้วก็รองเท้าโอ้โหท่านผู้ชมกองสีชมพูหนึ่งวันอ่ะเดี๋ยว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  ของสีชมพูทั้งวันอ่ะไม่ใช่ทั้งตัวเอาไปเลยครับมีจักรยานกับหมวกกับเสื้อโอ้สีชมพูอย่างเดียวจะขี่จักรยานหรือขี่สเก็ตมาเนี่ย ขี่สเก็ต เอาเดี๋ยวพ่อจับให้แม่ตุ๊กกี้ก่อนหรอก โอ้โหผ่านไปห้าเดือนท่านผู้ชม เอาไป
ท่านผู้ชม
อะไรนะ
อันนี้ก็สีชมพู
โอ้ม้าม้าอะไรนะ
มาอยู่ในคอ
ม้ายูนิคอร์นสีชมพู <laughs> ดินเหลี่ยม ก็ก็เข็นเลยรอบๆนู้นไปไปเริ่มต้นจากจากตรงนู้นเลย เออ อันนี้สีชมพูอย่างเดียวใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนอ่ามีสุขเล่นสเก็ตบอร์ดไปก่อนนะครับเพราะว่าแม่ตุ๊กกี้กำลังปั่นอยู่นู่นต่อยน้อยต่อยน้อยไปอีก
แล้วแม่ไม่เอาวันนี้อ่ะ
แม่แม่กล้าเล่นแม่กล้ากลัวหัวแตกหรอก <laughs> เอาไหน โอ้ตรงนั้นมันดูตรงนั้นมันดูต้องขยับออกมานะครับต้องขยับออกมา ยึบ ยึบอ่ะไหนมีสุขลองไถไปตรงนู้นนี่ปูดถึงตรงนู้นไหมรอบเดียว อ่ะหนึ่งสองไป เดี๋ยวแตนมาไล่สมมติเราสมมติว่าแตนไล่เอาไหมโอเคไหมท่านผู้ชมอย่าไปใกล้ตรงนั้นนะ ตรงโกบาร์ตรงนั้นนะ
มันต้องอยู่ตรงกลาง
มีแตนด้วยนะ เออ หนึ่งสองมา ต่อยหน่อยต่อยหน่อย โอ้ไฟไฟมันติดแล้วนี่ที่แรกไฟไม่ติดเนาะที่เราเล่นตอนนั้นนะยังจำได้ไหม ไฟไม่ติดแต่ตอนนี้ติดแล้วนะ โอ้ท่านผู้ชมนี่ไฟกำลังติดเลย
มีการถ่ายใหม่
ไงไงไถไถไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เอาเอาของเด็กมาขี่เดี๋ยวก็ยางแตกโอ้โหนี่ไม่ดูน้ำหนักตัวเองเลยแม่ตุ๊กกี้เนี่ยท้ายเลยเหรอ โอ้โห ไหวไหมนะ สุกจับดีๆจับดีๆโอ้โห ยกล้อที่ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย ยกล้อหน่อย จับดีๆจับดีๆ
น้องมีสุขก็ให้แม่สอนถ่ายได้
เอาเลยมีสุขจะปั่นนะ โอ้โหมันจะปั่นไปไหมเนี่ยเอาเปลี่ยนกันปั่นเปลี่ยนกันปั่น สรุปแล้วเป็นคลิปที่อะไรเนี่ยจะเล่นสเก็ตบอร์ดหรือเล่นจักรยานเนี่ย เอาระวังระวังชน เอาไป เอางงงแงงแง โอ้ยางแตกซะเนาะ ไป โอ้ย มา เบรกเอียก นี่ เดี๋ยวยังไงเอาจะขี่สเก็ตต่อไหม
สเก็ตสเก็ตต่อ
เออ มาเร็ว นี่ต่อยหน่อยต่อยหน่อยอันนี้ดีกว่า อันนี้สนามจะดูดๆนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ คือมันขี่ยากเนาะ แต่ไม่เป็นไรเอาเราแข่งกันนับได้ไหมวันนั้นพ่อนับได้สิบหกวิในรอบนี้ เอาลองไปสักสิบวิได้ไหม
ตรงนั้นแล้วก็วนกลับมา
ได้ไหมใช่ ใช่เดี๋ยววนกลับมาอ่ะตัวหนึ่งสองสามไป ไหน ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เราก็มาขี่สเก็ตบอร์ดเช่นเคยครับ ต่อยหน่อยเอานับห้า หก เจ็ดเอ้าเร็ว แปด เก้า สิบ โอ้โห อะไรดูอะไร ไหน
อันนี้มัน
เอา
มันมันลูกปืน
เอาโอ้ลูกปืนลูกอารมณ์ โอ้ได้มาจากไหนอ่ะมันเด้งมาเหรอสงสัยมีคนยิงมา อืมเอาทิ้งไปอย่าจับลูกคมติดหรือเปล่าไว้ไป
หรือว่าอันนี้เป็นลูกอม
ไงลูกอมหรือลูกอะไร
ลูกอมนี่แหละลูกอมสี
เหรอ ไป ไปขี่ใหม่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่พ่อไม่น่าไปหนูเลย
ไป เอาไปอ้อมพ่อไป อ้อมไปชุบเอาปานไปเลย นกอะไรดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่ข้างบน
อ๋อเอาปานแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้อง ดีงามพระรามแปดหนึ่งสองไปเต้เต้มันมาแล้วเอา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  <laughs> ไป โอ้ยรองเท้าก็ขาดหมดสิ
เออ
<laughs> เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆ แล้วก็แรงค่ำแล้วท่านผู้ชมเราต้อง นี่นะครับ
น้องมีสุขจะชอบ
บรรยากาศ อยู่ที่
ชอบ
หน้าบ้านพักนะครับ
การฝีมือเทพที่ที่ระดับสูงของน้องมีสุขเลยนะ
<laughs> ไหนระดับสูงยังไงอยู่บนปลายปลายยอดไม้หรือเปล่า เอาไปไหนผ่านทรายแล้วไปหาพ่อให้ได้ไปขี่ผ่านทรายแล้วมาหาพ่อให้ได้ได้ไหมหนูทรายอยู่ตรงนั้นลูก หนึ่งสองดูนะท่านผู้ชมนะจะผ่านทรายแล้วกลับมาได้ไหม เอ้ย ขี่ผ่านทรายแล้วกลับมาหาพ่อให้ได้ เต็มตัว หนึ่งสองมา ได้ไหมได้ไหม ผ่านไหมทรายอ่ะ <coughs> เอากลับมาอีกทีหนึ่ง เออนั่นแหละ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
เพราะว่าท้องฟ้ามัน
เพราะว่าท้องฟ้ามันเริ่มจะมืดดำแล้วท่านผู้ชมโอ้โหตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วก็ยุงเยอะไปซะก่อนนะครับครับ
ก็อย่าลืม
สำหรับคนตัวแม่ตุ๊กกี้นะครับกับน้องมีสุข Channel นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอ่ามีสุข Channel แล้วก็ช่องอะไรที่เราเปิดใหม่
เอ็มเอ็กซ์ จ
เอ็ม เอส จีนะครับเป็นช่องที่เรามา
ี
cast เกมแล้วก็เล่นเกมกันนะครับสนุกสนุกกันนะครับก่อนนอนแล้วก็ตอน
ได้สองคลิปแล้วนะคะ
สองคลิปแล้วนะครับลงไปแล้วอย่าลืมไปดูนะ เอ็ม เอส จี นะครับตัว M นะครับ M Man แล้วก็ S สิงคโปร์แล้วก็ G ก็กันปืนนะครับ เอ็ม เอส จี นะครับหรือว่าพิมพ์ลงไปว่าน้องมีสุขเล่นเกมอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย